สวัสดีจ้าทุกคนมาเลาะหาเสาวรสนี่มันหล่นลูกหนึ่งแล้วเนาะ ก็เลยเลาะดูจะได้กินอีกไหมอันนี้ก็จะกินได้บ่บูเพราะว่ามันไม่ธรรมชาติไหมทุกคนเหมือนก็ เขาเป็น ผิวไม่สวยนะแล้วเขาหล่นมา เดี๋ยวป้ายาจะลองเก็บบนต้นดูมันไม่หล่นหรอกแต่ว่าจะเก็บไอ้ลูกที่แบบเนื้อใหญ่ๆเก็บมาแล้วกินไม่ได้ก็เสียดายได้ละมันเปรี้ยวเนาะพันธุ์อันนี้เวลามันไม่สุกมันเปรี้ยวตัวละ เดี๋ยวหาลูกใหญ่ๆก่อน <laughs> ไม่อยากเก็บแล้วอยากให้เขาหล่นเองเนาะเพราะว่าหล่นเองแล้วมันจะกินได้อยู่ ตาจะเก็บลูกไหนอ่ะ
นี่ไงลูกเนี่ย
นะ ลูกอ๋อลูกที่นอนอยู่บนเนี้ยนะ
เออลูกแม่จับ
เนี่ยลูกเนี่ย
นั่นแหละ เออ
ทุกคนมันจะเป็นเหมือนกับลูกนี่แหละ ใส่เขาตากแดดมั้งป้ายาก็จะเก็บเลย อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะเราจะกินได้ไหม ขอนั่งลมนิดหนึ่ง เราก็จะนั่งอยู่ในสวนเสาวรสเรานี่แหละ ไม่มีเก้าอี้เมีย กินแบบอย่างนี้เลยเด้ออันนี้มันหล่นก่อนเนาะ ป้ายาว่ามันจะกินไม่ได้นะ เอาแบบ ที่ไหนเห็นไหมมันอ่อนนี่ ดูดู นี่มันหล่นเองคือมันอ่อน แสดงว่าเขาเป็นโรคเนาะ ไม่โอเคเลยถ้าว่าหล่นรอบนี้ อ่ะดูลูกนี้นะ น่ะดังเชาะไม่น่าจะได้ ถ้าได้มันต้องตึบตึบตึบชวด น่ะน่ะมันอ่อน
อืม
ไอไอแบบนี้เอาไม่ได้ดอกเด้อทุกคนที่ผิวแบบว่า เป็นเหมือนเหมือนรอยแดดเผาน่ะไม่ได้เออแต่ถ้าเป็นผิวแบบนี้เรา เก็บน่าจะได้นี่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 ครับ ที่ป้ายากินไปเนาะเดินลงมาเราเห็นมันหล่นแล้วลูกก็น้อยด้วยนะไม่ใช่ลูกใหญ่แล้วเขาจะเป็นสีนี่มันคือสีเข้มหรือว่ามันคนละพันธุ์ก็ไม่รู้ มันอยู่ด้วยกันแค่นี้มันแยกไม่ออกว่าพันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหนเนาะพันธุ์อันนี้นะลูกเนี่ยมันสีเข้มแค่นี้ก็เลยไม่กล้าเก็บอีกเพราะว่าเก็บลูกเมื่อกี้มันหนัก รู้สึกว่ามันหนักมันไม่น่าจะได้เออถ้าว่ามันจะกินได้ข้างในอ่ะ ลูกเวลาเราจับเวลาเราจะเด็ดน่ะมันจะเบาอันนี้มันหล่นมามันเบาแต่ว่ามันไม่เหี่ยวเด้เออมันก็เลยจะเบาแต่ว่า เก็บเมื่อกี้น่ะมันหนักก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะกินได้ก็ใช่จริงๆมันเหมือนเขาเป็นโรคทุกคน เนี่ย เนี่ยเขามี เหมือน เขาเรียกอะไรนะ เหมือนเหมือนใหม่น่ะเหมือนผิวใหม่ อ่ะทุกคนก็ลองมาดูตากล้องลุกมาพาทุกคนดูมันจะมีลูกที่แบบ แบบยังไงพยาก็อธิบายไม่ถูก เหมือนเขาตากแดดแล้วโดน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  โดนแดดนั่นน่ะ อันนี้ไม่เป็นไร อันนี้ก็ไม่เป็นไร เนี่ยเขาจะออกมาประมาณนี้นี่นี่นี่เป็นแบบนี้ก็จะเหี่ยวแล้วป้ายาก็จะเด็ดเลยเด้อ เดี๋ยวเราก็ทำการผ่าด้วยค่ะ ดก
พิสูจน์หลักฐาน
ดกซะเปล่าทุกคนเอ้ย อืมเขาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ยังยังอ่อนอยู่แต่เขาก็เป็น มีตรงนี้ เราจะไม่เอาไว้เพราะว่าเขาจะแย่งสารอาหารพวกนี้กินเนาะเดี๋ยวอีกประมาณสักวันสองวันเขาก็น่าจะหล่นเห็นไหมนี่เขาก็จะหล่นเป็นเหี่ยวๆแบบนี้ ไม่เข้าใจเหมือนกันดกซะเปล่าทุกคนแต่ไม่ว่าไม่ไม่กินไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกคือดอกทุกคน เอาไว้นี่ก่อนเนาะเอาไว้วันไหนที่เขาหล่นอ่ะถึงจะมากินได้ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูผักป้ายาดีกว่าว้ายผักบุ้งขึ้นแล้วเห็นไหมแต่ว่าเสียท่าวันนี้ลมแรงไปหน่อยเนาะทำให้นาดินแห้งทำให้ผักบุ้งมีอาการ ป้ายาก็รดน้ำต่ออีก ขึ้นแล้วนี่เดี๋ยวเราอีกสักพักหนึ่งเราก็จะมาได้เห็นผักบุ้งแบบเขียวๆ ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะยาวแล้วถ้าเขาไม่เป็นอะไรก่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้แดดลมแดดลมไม่น่าจะ เนี่ย พอแดดลมแดดลมแล้วก็ผักบุ้งก็จะ เหี่ยว แล้วไก่มาเขี่ยกันไม่รู้แน่ไม่แน่ใจเมื่อเช้ายังไม่เป็นอะไรเลย
บ่ บ่แม่นดอก
ไม่ตีลังกาอย่างนี้เหรอ
บ่แม่นดอก มัน รากมันลอยไงรดเออ
รากมันลอย
รดน้ำแล้วมันเหี่ยว
มันไม่มีไอ้นั่นทุกคนมันรอบนี้มันไม่ได้ใช้แกบเนาะถ้าใช้แกบน่ะเขาก็จะยังแจะแกบมันไม่ได้ไปไหนใช่ไหมมันก็จะกดทับลงไปเรื่อยแต่อันนี้รอบนี้ไม่ได้ใช้แกบเพราะไม่ได้ใช้แกบปุ๊บรากเขาก็ลอยอันไหนรากลอยก็ตีลังกาเลย เคยเห็นมั้ยพวกมึงตีลังกา มาดูเบี้ยผักมาเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะได้แต้มผักขึ้นกันแล้วนี่พอเอาไว้เลย นี่มาดูเบี้ยผักของเราอันนี้เบี้ยเบี้ยโอ้ โหเขาเข็ด อันนี้เป็นเบี้ย กวางตุ้งกับผักกาดเนาะ อยู่น้ำกระถางนี้ด้วยกัน ฝั่งนี้ยังไม่ขึ้นขึ้นสองสามอันอันนี้น่าจะเป็นผักกาดอันนี้กวางตุ้งแล้วอันนี้เป็นกะหล่ำแต่ยังไม่ออก ออกแค่ผักกาดก็กวางตุ้งดอก อันนี้เดี๋ยวดูก่อนด้วยว่าใหญ่ขึ้นมาจะเป็นกวางตุ้งดอกไหมอันนี้ป้ายาว่ามันใจว่ากวางตุ้งดอกนั้นเนี่ย เพราะว่าตอนพ่อน่ะแบ่งครึ่งกันแต่จำไม่ได้ว่าฝั่งไหนเป็นกะหล่ำฝั่งไหนเป็นกวางตุ้งดอกฝั่งไหนเป็นผักกาดขาว เออ แล้วทีนี้เราก็จะมาลุ้นผักบุ้งเราว่าอีกกี่วันจะได้กิน ป้ายาลงมือเพาะตั้งแต่วัน วันพฤหัส พฤหัสวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร พุธ สี่ห้าวันเองอืมผักบุ้งเพิ่งจะได้สี่ห้าวันถือว่าขึ้นดีเพราะว่า อากาศช่วงที่เราเพาะนะมันมีฝนด้วยเนาะ เพิ่งจะมาหนาวนี่เพิ่งจะฝนหาย ก็เลยคิดว่าน่าจะ อีกอาทิตย์หนึ่งเราพามาดูอีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้ก็ปล่อยเขาอย่างนี้ไปก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าอากาศแบบนี้เขาจะเป็นแบบไหน แดดลมแดดลมแดดลมอย่างนี้นะลมแรงด้วยนะวันนี้นะลมทั้งมือเลยแต่ไม่มีไม่ค่อยมีแดดได้แต่ลม มันทำให้นาดินแห้งเนาะผักบุ้งที่รากลอยอยู่แล้วก็ตีลังกา <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็อยู่ตัวเนาะก็อันไหนที่อยู่ตัวก็ได้กินก็ได้กินนะจ๊ะ ทีได้ทุกทีนี่ รอบนั้นขึ้น ไทยยิบเลยได้ทุกคน มาเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันเนาะเริ่มเป็นต้นผักบุ้งเลยแหละสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้าขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ่ได้กินซ้ำ
บริกินสับสวรสปะยาเตรียมมีดมาพร้อมดิเตรียมช้อนมาโกยพร้อม <laughs> รอมันอีกหน่อยเดี๋ยวก็สุกแล้วนี่